โอเคครับทบทวนเรื่องเลขยกกำลังกับรากไปแล้วนะครับ คราวนี้มาเข้าเรื่อง ฟังก์ชัน exponential จริงๆนะครับ ฟัง exponential เขียนภาษาอังกฤษแบบนี้ครับ exponent แล้วก็ function function exponent เนี่ยครับภาษาอังกฤษ คำว่า exponent แปลว่าเลขยกกำลังครับ เลขยกกำลัง ดังนั้น ฟังก์ชัน exponential ก็เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเลขยกกำลัง ลองมาดูว่าหน้าตาเป็นไง ลองใส่อันนี้สิครับ เช่นมี 2 ยกกำลัง 2 ได้อะไรครับ ได้ 4 2 กำลัง 3 ได้อะไรครับ ได้ 8 2 กำลัง 4 ได้ 16 2 กำลัง 5 ได้ 32 ตัวนี้เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ 2 3 4 5 อันนี้ก็จะเป็น 4 8 16 12 32 ถ้าเราให้ตัวแรกตัวที่ยกกำลังเนี่ยเป็น x ตัวนี้เป็น y เราก็จะได้คู่อันดับ x y คู่กันนะครับ x กับ y คู่กัน ถ้า x เป็น 2 y ก็ต้องเป็น 4 ถ้า x เป็น 3 y ก็ต้องเป็น 8 ถ้า x เป็น 4 y ก็เป็น 16 ถ้า x เป็น 5 y ก็ต้องเป็น 32 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามี x y แล้วเราก็จะเขียนคู่อันดับได้ เราก็จะได้คู่อันดับ 2 4 3 8 4 16 แล้วก็ 5 32 อย่างเงี้ยนะครับ เราเอาตัวพวกนี้ไปเขียนเป็นกราฟ ได้หน้าตายังไง ถ้าเราเขียนนะครับ แกน y แกน x ใช้ได้ แกน x แกน y เรามี 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ 5 6 แล้วก็ ลองลบ 1 ด้วยก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาหากันนะครับ แล้วก็มีเลขขึ้นมา 32 16 8 24 โอเค 1 2 3 นี่คือแกน y เราก็จะมีได้คู่อันดับ อันแรกคือ 2 4 ใช่ไหมครับ 2 4 ก็อยู่แถวๆนี้ 2 4 ต่อไป 3 8 3 8 ก็ขึ้นมาอย่างนี้ ต่อไป 46 46 ก็ขึ้นมาอีก ต่อไป 5 5 32 ขึ้นมาอีก จึ๊บ ถ้าเป็น1ล่ะครับ2กำลัง1ได้อะไรครับ2กำลัง1ได้2ก็จะได้คู่อันดับ1กับ2ใช่ไหมครับ1 2ก็จะแถวๆนี้ ถ้าเราเอาเลข x x y มากขึ้นมากกว่านี้นะครับเราใส่ x เข้าไปในเลขยกกำลังพวกนี้มากขึ้นเราก็จะได้กราฟ ที่มีการเรียงตัวเป็นเส้นโค้ง ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเขียนต่อกันถ้าเรามีคู่อันดับมากขึ้น ก็จะเกิดจุดๆเรียงต่อกันตึ๊ดๆๆๆอย่างนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นี่ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราเรียกกราฟแบบนี้ว่ากราฟของฟังก์ชัน exponential นะครับ ซึ่งไม่ใช่มีแต่กราฟขึ้นแบบนี้นะครับมีกราฟลงด้วยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับกราฟลงก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันโดยจะมีหน้าตา ลงแบบนี้ชืดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ นี่แหละครับกราฟ exponential ที่มาจากฟังก์ชัน exponential สวัสดีครับ